สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าโปรไฟล์ เอ้ย ตั้งค่ารูปนะครับ ให้สามารถเอาใส่ไฟล์เกมได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อเราแคปหน้าจอในเกมนะครับ ก็คือกดปุ่ม Print Screen อยู่ข้างๆปุ่ม F12 นะครับ แล้วไฟล์มันไปอยู่ไหน ก่อนอื่นขอเข้าเรื่องไฟล์ Print Screen ก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะว่าตอนนี้ผมมีไฟล์รูปภาพอยู่1ไฟล์นะครับ แล้วก็ถ้าผมกด Print Screen ไปที่ภายในตัวเกมนะ มันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงๆอย่างนี้นะ ก็คือ Print Screen เรียบร้อยแล้ว ไฟล์จะไปอยู่ในไหน ปกติอะถ้าเรากด Print Screen หน้าจอแบบไม่ได้ในตัวเกมนะครับ เราจะต้องไปที่แบบโปรแกรม Paint ไอวาดภาพอะหรือ Photoshop อะไรนี้สักอย่างเพื่อให้เราวางภาพลงไปแล้วเรากด save ใช่ไหม แต่ของ Zone4 ถ้าเรากด Print Screen เสร็จปุ๊บภาพจะเข้ามาอยู่ในไฟล์เกมนะครับ ก็ให้กดเป็นนี่ไอคอนเกมผมอยู่ตรงนี้นะ ผมก็คลิกขวาครับ Open File Location แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมานะ หาโฟลเดอร์ที่มันเขียนว่า Screenshot ก็คืออันนี้ หรือเราก็เลือกเข้าหาไฟล์เกมที่เราบันทึกไว้ก็ได้เหมือนกัน ก็นั่นเอง มันก็มาอยู่ในนี้นะ อ่ะ ต่อมา ถ้าเกิดเราอยากเอารูปภาพ ให้มันมีที่ตัวละครเราเนี้ย คือก่อนอื่นผมทำเป็นพื้นหลังใส่ไม่เป็นนะครับ ก็เอาเป็นแค่เอารูปภาพใส่ได้เนาะ เอาแค่เป็นรูปภาพใส่ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเราต้องมีไอเทมนะครับ ให้เข้าไปที่ DE ครับ หรือใครลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะได้ไอเทมฟรี เปลี่ยนฟรีอยู่นะ เดี๋ยวผมเข้าไอ้นี่ไปด้วย โดยไอเทมที่เราต้องใช้ก็คือไอเทมอันนี้ครับ นี่ อันละ 37 บาทนะครับ ถ้าเกิดใครเราได้ฟรีด้วยจากการที่เราลงเป็นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็กลุ่มเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมทำการล็อกอินก่อน เดี๋ยวให้ดู ถ้าเกิดเรารับไอเทมเกมใช่ไหมถ้าเกิดรับไอเทมเกม มันจะมีเป็นของรับไอเทม Pre-rating ก็เลื่อนลงมาดู นี่อยู่อันนี้ครับ ก็คือลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ แล้วบอสทำ damage ถึงนะ นี่ผมยังไม่ได้รับเลย ใบส่องของนะครับ เราสามารถเอานี้มาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ เราต้องเตรียมไฟล์นะครับ ขนาด 36คูณ36 พิกเซลนะครับ หรือเอาน้อยลงหน่อยเป็นสัก 35 34 นะครับ เดี๋ยวไฟล์ใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะเอาเข้าเกมไม่ได้ ก็ก่อนอื่นให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกรูปภาพก่อนนะ รูปภาพอยู่ได้ดีครับ ผมเอาเป็นรูปแมวเหมียวตัวนี้แล้วกัน รูปแมวเหมียวนะครับ แล้วให้เราไปเลือกคำว่า image ข้างบนใน Photoshop นะ แล้วก็เลือกเป็น image size นะครับ หรือ alternate control แล้วก็ตัว i นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราเลือกข้างหลังตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า pixel ถ้าเกิดมันไม่ใช่ pixel ให้เราก็เปลี่ยนมันให้เป็น pixel ครับ แล้วเราก็กดทั้งสอง กดยกเลิกตรงนี้ก่อนนะครับ ที่มันเชื่อมกัน เปลี่ยนเป็น35 หรือ 34 ก็ได้นะครับ มันจะได้เป็นรูปเท่านี้ครับ เรากดโอเค พอได้เท่านี้แล้วเรากดไฟล์ครับ กด Save As พอกด Save As ปุ๊บ อันนี้เราต้องไปเซฟที่ตัวเกมนะครับ ก็ให้เลื่อนไปหาไฟล์เกมที่เราทำการลงติดตั้งไว้ อยู่ได้ผมไว้ได้ G ก็คือคำว่าเกมนั่นเอง แล้วก็มาที่ Zone4 ครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Emblem อยู่ข้างล่างจาก Effect นะครับ แล้วก็เลือกชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ เป็น Targa อันล่างสุด รองล่างสุด แล้วให้เรากดใส่ชื่อไปด้วยนะครับ ใส่ชื่อไปด้วย เราจะใส่เป็นอะไร ใส่เป็นตัวเลขง่ายๆ ก็ได้ครับ 1 2 3 อะไรเงี้ยครับ 1 2 3 อะไรเงี้ย พอเรากดเซฟไปเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกเป็น 32 บิตไปเลยนะ กดโอเค ก็เท่ากับว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ตัวเกมครับ เข้าไปที่เกมเลยนะ แล้วก็ถ้ามีไอเทมนี้ก็คือเอาไอเทมไปใช้จากกระเป๋าเรา พอใช้จากกระเป๋าเราเสร็จปุ๊บ ใช้กระเป๋าเราปุ๊บ กด double click ใช่ไหม มันจะขึ้นมาให้เราค้นหาชื่อไฟล์ครับ ให้เรากดพิมพ์ไปสมมติเซฟไป 123 เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์ไป 123.tga นะครับ .tga นะ ถ้าผมจำไฟล์ไม่ผิด ผมขอกดดูอีกหนึ่งรอบก่อนนะ ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ TGA หรือเปล่า ใช่ครับ TGA นะ แล้วก็กดค้นหาไฟล์แล้วมันก็จะขึ้นเป็นรูปภาพตัวอย่างมาให้ดู โอเค ก็แค่นี้ครับกับการที่เราหาภาพที่เราสกรีนหน้าจอเกมอยู่ตรงไหน แล้วก็เอาภาพใส่ในเกมยังไงนะครับก็เรียบร้อย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ